นิกกี้ Powerful Mind ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์ดีๆ เพื่อเพิ่มพลังกาย พลังใจ และพลังสติปัญญา ขอนำเสนอในหัวข้อเรื่อง ทฤษฎีจิตวิเคราะห์ที่เชื่อมโยงกับเทคโนโลยี ทฤษฎีจิตวิเคราะห์ของซิกมันด์ฟรอยด์ที่ค้นพบว่าสามารถเชื่อมโยงกับเทคโนโลยีในสมัยนี้ ได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจเป็นอย่างยิ่ง ในตอนนี้ขอกล่าวถึงประวัติของซิกมันด์ฟรอยด์โดยคร่าวๆนะคะ หลายท่านคงรู้จักกันดี ในสมัยที่เราเป็นนักเรียนนักศึกษานั้น ทุกท่านคงผ่านการเรียนรู้ จิตวิทยาของบุคคลสำคัญท่านนี้กันมาแล้วนะคะ ในสมัยที่เราเรียนหนังสือ เรามักได้รับการท่องจำไว้ว่า ซิกมันด์ฟรอยด์เป็นบิดาแห่งจิตวิเคราะห์ ซิกมันด์ฟรอยด์เป็นจิตแพทย์ชาวออสเตรีย เป็นเชื้อสายยิว เกิดเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม พศสองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ในจักรวรรดิออสเตรีย ซึ่งปัจจุบันก็คือสาธารณรัฐเช็ก และเสียชีวิตในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ซึ่งรวมอายุได้ แปดสิบสาม ปี ซิกมันด์ฟรอยด์สนใจด้านวิทยาศาสตร์มาตั้งแต่เป็นเด็ก เมื่อเรียนจบจากมหาวิทยาลัยเวียนนา สาขาวิทยาศาสตร์ ไปเรียนต่อสาขาแพทยศาสตร์ จากนั้นได้ไปศึกษาต่อโรคทางสมองและประสาท ที่กรุงปารีสกับหมอผู้เชี่ยวชาญด้านอัมพาต และที่นั่นเอง ฟรอยด์ได้ค้นพบว่าความจริงแล้ว คนไข้บางรายป่วยเป็นอัมพาตเนื่องจากภาวะทางจิตใจไม่ใช่ร่างกาย นี่คงเป็นที่มาของจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนั่นเอง ซิกมันด์ฟรอยด์จึงเป็นทั้งแพทย์และนักจิตวิทยา ซึ่งเป็นผู้ที่บุกเบิกการศึกษาทางด้านจิตวิทยา ทฤษฎีต่างๆของซิกมันด์ฟรอยด์ได้ค้นพบและยังคงนำมาใช้รักษาโรคทางจิตอยู่จนถึงทุกวันนี้ เช่น ทฤษฎีบุคลิกภาพแบบจิตวิเคราะห์ ซึ่งกล่าวว่าพลังจิตใต้สำนึกมีผลต่อพฤติกรรมของแต่ละบุคคล และจำแนกบุคคลให้แตกต่างกัน แต่ในตอนนี้ขอกล่าวถึงทฤษฎีบางส่วนที่มีความเชื่อมโยงในบางแง่มุมกับเทคโนโลยี ซิกมันด์ฟรอยด์เจ้าของทฤษฎีจิตวิเคราะห์ ซึ่งเป็นวิธีการรักษาความเจ็บป่วยทางจิต และเป็นวิธีอธิบายเกี่ยวกับพฤติกรรมของมนุษย์ แม้ว่าแนวทางและทฤษฎีของซิกมันด์ฟรอยด์ อยู่ในยุคก่อนการปฏิวัติทางเทคโนโลยี แต่แนวคิดและทฤษฎีนี้ก็ได้ส่งผลต่อวิธีคิดของมนุษย์กับเทคโนโลยี ซึ่งเป็นมรดกตกทอดทางความคิด ที่ชวนให้วิเคราะห์ความสัมพันธ์ของซิกมันด์ฟรอยด์และความเชื่อมโยงทางด้านเทคโนโลยีในยุคปัจจุบันนี้ได้อย่างน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง ผลงานทางด้านจิตวิทยาที่สำคัญของซิกมันด์ฟรอยด์ก็คือ การสำรวจจิตใจ หรือทฤษฎีจิตไร้สำนึก เขาคือผู้ทรงอิทธิพลมากที่สุดในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ โดยทฤษฎีของเขาเชื่อว่า ภายใต้ความคิดและการกระทำที่มีสติของมนุษย์เรานั้น มีแหล่งสะสมความปรารถนา ความกลัวและความทรงจำเอาไว้มากมาย ซึ่งในบริบทของเทคโนโลยี แนวคิดนี้มีผลกระทบอย่างลึกซึ้ง โดยเฉพาะความสัมพันธ์ของคนยุคใหม่กับอุปกรณ์ดิจิทัลทั้งหลาย โซเชียลมีเดีย และอินเทอร์เน็ต ที่เป็นเสมือนแหล่งเปิดเผยแง่มุมที่ซ่อนบุคลิกภาพ และความปรารถนาของคนเราไว้ในนั้นด้วย โดยแนวคิดจิตไร้สำนึกของซิกมันด์ฟรอยด์สามารถทำให้เราเข้าใจว่าทำไมคนเราถึงสนใจแอปพลิเคชันต่างๆ เว็บไซต์ เนื้อหา หรือสินค้าออนไลน์บางรูปแบบ และทำให้เทคโนโลยีนั้นสามารถเข้าถึงความต้องการทางจิตวิทยาที่ลึกที่สุดของเรา และส่งผลให้ระบบปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ สามารถเรียนรู้พฤติกรรมและความสนใจของคนเราได้ จากนั้นจึงได้นำเสนอเนื้อหาเดิมหรือใกล้เคียงกับสิ่งที่เราสนใจเพิ่มมากขึ้น หลายท่านคงสงสัยใช่ไหมคะว่า เมื่อเราค้นหาสิ่งที่เราต้องการ เช่น สมมติว่าทุกท่านค้นหาสินค้าชนิดหนึ่งอาจเป็นรองเท้า จากนั้นก็ปรากฏว่าเป็นรองเท้าในยี่ห้อที่ทุกท่านค้นหามาปรากฏบนแอปพลิเคชันของท่าน หรือจากนั้นก็อาจมีรองเท้าอีกหลายยี่ห้อที่ใกล้เคียงกันมานำเสนอให้ท่านได้พิจารณาและตัดสินใจเลือกเป็นต้นนะคะ หลายท่านคงสงสัยว่า เอ ไอ นี่ช่างฉลาดจริง สามารถอ่านจิตใจเราได้ แต่ความเป็นจริงแล้วก็ใช้วิธีการจากทฤษฎีจิตวิเคราะห์ของซิกมันด์ฟรอยด์นั่นเองนะคะ แนวคิดนี้ที่ควบคู่มากับจิตไร้สำนึก คือแนวคิดการปราบปราม ซึ่งเป็นกลไกทางจิตวิทยาที่มีจิตใจผลักดันความคิดและความทรงจำที่ไม่ดี หรือก่อให้เกิดความไม่สบายใจ เข้าสู่จิตไร้สำนึก เพื่อปกป้องตัวตนอันมีสติ ซึ่งในยุคดิจิทัล ผู้คนมักใช้เทคโนโลยีเพื่อเป็นเครื่องมือ ช่วยเบี่ยงเบนความสนใจ หรือหลีกหนีจากอารมณ์ ความคิดที่ไม่สบายใจเหล่านั้น โซเชียลมีเดีย วิดีโอเกม และบริการสตรีมมิ่ง จึงทำหน้าที่เป็นรูปแบบการปราบปรามสมัยใหม่ ช่วยให้หลีกเลี่ยงการเผชิญกับความขัดแย้งได้ชั่วคราว ซิกมันด์ฟรอยด์ให้ความสำคัญกับความฝัน ในฐานะที่เป็นหน้าต่างสู่จิตใต้สำนึก โดยในบริบทสมัยใหม่ การโต้ตอบของเรากับเทคโนโลยี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สมาร์ทโฟน ได้ทำให้เส้นแบ่งระหว่างชีวิตในยามตื่น และโลกแห่งความฝันไม่ชัดเจน การแจ้งเตือนข้อความต่างๆ มารบกวนกิจวัตรประจำวันของเราอยู่เสมอ และบุกรุกจิตใต้สำนึกของเรา เหมือนกับที่ความฝันแทรกแซงการนอนหลับของเรา การทำความเข้าใจ การเปลี่ยนแปลงนี้สามารถช่วยให้เราจัดการผลกระทบของเทคโนโลยีที่มีต่อรูปแบบการนอนหลับ สุขภาพจิต และความเป็นอยู่โดยรวมของเราได้ แนวคิดและทฤษฎีของซิกมันด์ฟรอยด์ยังมีอีกมากมาย โดยที่กล่าวมาแล้วเป็นเพียงตัวอย่าง แนวคิดและทฤษฎีของนักประสาทวิทยาผู้ทรงอิทธิพลในอดีตที่ทำให้มรดกตกทอดทางความคิดที่มีคุณค่า เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนของมนุษย์เรากับเทคโนโลยี จากบทบาทของจิตไร้สำนึกในพฤติกรรมดิจิทัลของมนุษย์ ไปจนถึงวิธีที่เทคโนโลยีเป็นรูปแบบหนึ่งในการปราบปราม ถึงแม้แนวคิดของซิกมันด์ฟรอยด์จะเกิดขึ้นเมื่อหนึ่งร้อยกว่าปีที่ผ่านมา แต่ทฤษฎีของซิกมันด์ฟรอยด์นั้นก็ยังได้รับการนำมาใช้ นำมาเสนอได้อีกหลายๆสถานการณ์ แนวคิดของซิกมันด์ฟรอยด์ช่วยให้เข้าใจความสัมพันธ์ของมนุษย์กับเทคโนโลยีได้มากยิ่งขึ้น รวมถึงยังได้เข้าใจถึงพลังทางจิตวิทยาที่มีบทบาทในโลกดิจิทัลมากยิ่งขึ้น และแม้ว่าเทคโนโลยียังคงพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง แนวคิดของซิกมันด์ฟรอยด์ก็ยังคงมีความเกี่ยวข้องในการวิเคราะห์และสำรวจความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างจิตใจของมนุษย์และโลกดิจิทัลกันต่อไป เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกท่าน วันนี้นะคะค่อนข้างมาในเรื่องของจิตวิเคราะห์ใช่ไหมคะ หลายท่านคงพอเข้าใจถึงการที่เราใช้ เทคโนโลยีแล้วก็โซเชียลมีเดียต่างๆ แล้วก็เกิดเหตุการณ์ในเรื่องของการโฆษณาสินค้าต่างๆ ที่ทำให้ ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ นั้นสามารถจับความรู้สึกของเราได้ว่าเรากำลังต้องการสิ่งไหนอยู่ หรืออ่านใจของเราได้นั่นเองนะคะ หลายท่านคิดว่าบางครั้งเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องของจิตนะคะ เหมือนกับการอ่านจิตของเราได้ นั่นก็เป็นความสามารถ อีกขั้นหนึ่งของ เอ ไอ เพราะฉะนั้นโลกเราปัจจุบันนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าสนใจแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปรวดเร็วมากเลยนะคะ เราก็คงติดตามกันต่อไปนะคะว่าโลกของเรานั้นจะมีสิ่งใดที่พัฒนาขึ้นไปอีกนะคะ ซึ่งมันน่าสนใจจริงๆใช่ไหมคะ มนุษย์เรานั้นมีความสามารถ ในหลายๆด้านเลยทีเดียว เพราะฉะนั้น ทุกท่านนะคะ ควรจะต้องดูแลรักษาร่างกายของทุกท่านให้มีสุขภาพดี สามารถอยู่ดูโลกของเราหรือการเปลี่ยนแปลงโลกของเรา ว่าโลกของเรานั้นจะเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบไหน ภายใน สิบ ปี ยี่สิบ ปี หรือ สามสิบ ปีข้างหน้า นิกกี้ Powerful Mind ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้กดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่อง นิกกี้ Powerful Mind แล้วพบกันตอนต่อไปนะคะ Have a powerful mind สวัสดีค่ะ